อัปเดต เย็นถึงค่ำหนักอีก 3 จุด พายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง สวัสดีค่ะ เย็นวันอังคารที่ 6 เมษายน 2564 มาอัปเดตพายุฤดูร้อนกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ หลายพื้นที่ยังมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง และมีบางพื้นที่ที่ตกหนักอยู่หลายจุดหลายพื้นที่ ซึ่งจะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดนะคะ ขอให้ทุกท่านช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา กดถูกใจ ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ กดแชร์ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
เรามาเริ่มดูโมเดลสภาพอากาศและปริมาณน้ำฝนกันเลยค่ะ โดยในเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 6 เมษายนนี้ จะสังเกตเห็นได้ว่า มีหลายพื้นที่ในประเทศไทย ตั้งแต่ภาคใต้ ภาคกลาง รวมถึงภาคเหนือ ก็ยังเห็นพื้นที่สีฟ้าที่แสดงถึงมวลฝนที่ปกคลุมอยู่ ซึ่งเราจะพาทุกท่านไปดูในบริเวณภาคใต้ก่อนเลยนะคะ ว่าจะมีฝนตกที่จังหวัดใดบ้าง ตามภาพทุกท่านจะเห็นว่ามีฝนตกอยู่ในบริเวณทางฝั่งตะวันตกของภาค แล้วก็มีฝนตกหนักที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี แถวอำเภอพระแสง อำเภอพนม ซึ่งจะมีปริมาณน้ำฝนอยู่ที่ 16.9 มิลลิเมตร ส่วนในพื้นที่อื่นๆของภาคใต้ ก็ยังคงมีปริมาณน้ำฝนเพียงเล็กน้อยถึงปานกลาง ในส่วนของภาคตะวันออกจะเห็นมวลฝนที่ตกอยู่มีปริมาณมากหน่อยที่จังหวัดชลบุรี รวมถึงกรุงเทพมหานคร ซึ่งจะมีปริมาณน้ำฝนอยู่ที่ 10 มิลลิเมตร ส่วนพื้นที่ใกล้เคียงอาจจะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางในบางพื้นที่ โดยในช่วงเวลานี้ยังมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีแดง เราจะไปดูกันนะคะ ว่าพื้นที่นั้นจะเป็นจังหวัดอะไร ฝนจะตกอยู่แถบจังหวัดเพชรบูรณ์และอุตรดิตถ์ซึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์จะมีปริมาณน้ำฝนอยู่ที่ 22 มิลลิเมตร และจังหวัดอุตรดิตถ์จะมีปริมาณน้ำฝนอยู่ที่ 11.2 มิลลิเมตร จากนั้นแล้วเราจะเลื่อนดูความเปลี่ยนแปลงว่าพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่สีแดงต่อค่ะ พอเริ่มมาถึงเวลา 19 นาฬิกา ก็จะสังเกตเห็นพื้นที่สีแดงที่ได้เกิดขึ้นที่ตอนบนของจังหวัดเพชรบูรณ์ เลย และพิษณุโลก ซึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์นี้จะมีปริมาณน้ำฝนอยู่ที่ 24.2 มิลลิเมตร จากนั้นจะเลื่อนเวลาต่อไป โดยในเวลา 22 นาฬิกา จะเห็นว่าทางกรุงเทพมหานครมีจุดสีแดงเกิดขึ้น ซึ่งแสดงให้เห็นว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก เราจะไปดูให้ลึกเลยว่าจะเป็นในแถบบริเวณไหนนะคะ จากภาพจะเห็นได้ว่าเป็นบริเวณแถบชานเมือง แถวสมุทรปราการ สุวรรณภูมิ ลาดกระบัง หนองจอก มีนบุรี ซึ่งจะมีปริมาณน้ำฝนอยู่ที่ 26.3 มิลลิเมตร ถือได้ว่าเป็นฝนตกที่ค่อนข้างหนักถึงหนักมาก ส่วนในพื้นที่อื่นๆ ก็เริ่มมีฝนจางหายไป การสังเกตจะเห็นได้ว่าทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะไม่มีความชื้นอยู่เลย เมื่อเลื่อนเวลาออกไปถึงวันที่ 7 เมษายน 2564 จะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะมีพื้นที่สีเหลืองเข้มสลับสีฟ้าอ่อน ก็แสดงให้เห็นว่าจะมีปริมาณน้ำฝนที่ตกอยู่ในช่วงเวลา 11 นาฬิกา และยังคงมีปริมาณน้ำฝนตกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ภาคใต้ตอนล่าง ภาคใต้ตอนบน ภาคกลาง รวมไปถึงภาคเหนือบางส่วน จากนั้นฝนจะค่อยๆจางหายไปในช่วงเวลา 20 ถึง 21 นาฬิกา ก็จะเห็นได้ว่าฝนในช่วงตั้งแต่เย็นของวันที่ 6 นี้ ยังคงมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นหัวใจ แต่ก็อย่าประมาทในจุดพื้นที่เสี่ยงสีแดงที่เราได้กล่าวไว้แล้วนั้น หรือแม้กระทั่งพื้นที่อื่นๆก็ตาม เพราะฝนที่เกิดจากพายุฤดูร้อน ย่อมนำความอันตรายเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ก็ขอเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง ซึ่งสุดท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ยังไม่ได้รับน้ำฝน ก็ขอให้ได้รับน้ำฝน ในส่วนที่ได้รับแล้วก็ขอให้มีความสุขและความปลอดภัย ด้วยความปรารถนาดีจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ